สวัสดีค่ะเดือน family สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวไทยและต่างประเทศนะคะวันนี้เดือนเสนอเมนูสุกี้เนื้อนะคะแห้ง ก็มีผักกาดนะคะ กาดขาวแล้วก็มีเนื้อ มีเนื้อแล้วก็มี ไข่ขึ้นช่ายไข่นะคะไข่ ไข่สองฟอง แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะผักบุ้งแล้วก็มีไข่นะคะ เมนูง่ายๆเย็นนี้นะคะ เนื้อพี่เดือนก็ หมักไว้แล้วนะคะ เรามาชมวิธีทำกันเลยค่ะ เดือนก็เจียวกระเทียมแล้วนะคะ เจียวกระเทียมนะคะ พี่เดือนก็ใส่เนื้อเลยนะคะ เอาสักจานก่อน ผัดเนื้อ ใส่สักหน่อยสองจาน ผัดมือหนึ่งผัดมือหนึ่ง แล้วก็จะให้เนื้อพอ เดี๋ยวก็จะเหนียวนะคะไม่ต้องนั่นมาก ให้เนื้อมันสุกหน่อยนะ เดี๋ยวจะเหนียว เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักเลย กัดขาว ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะทุกคน มันจะหนึ่งจานนะคะ เอาผักไปหน่อยชอบผักเยอะๆชอบผักบุ้ง ต่อไป ใส่วุ้นเส้นนะคะผักบุ้งนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย มีแครอทนะใส่สีสวยๆ นี่นะคะสุกี้แห้งของพี่เดือนนะคะ กี้เนื้อแห้ง แล้วก็น้ำจิ้มพี่เดือนก็จะแยกกินนะคะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ เครื่องก็ตามที่พี่เดือนบอกนะคะ ทำกินเอง สไตล์เดือน family นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจัดใส่จานนะคะ เดี๋ยวจานที่สอง แยก เสร็จหนึ่งจานแล้วนะคะ เดี๋ยวจานที่สองนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ จานที่สองนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ ผัดเนื้อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่เนื้อทีหลังนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ ตามสูตรเดิม ใช่ มือเดียวก็อย่างเงี้ย โอ้ นะคะ ทุกคน สไตล์เดือน family นะคะ ง่ายๆค่ะ ผัดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่นะคะ เดี๋ยวก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ ผักบุ้งลงไปนะคะ กระทะเก่าแต่ว่า ผัดอร่อยนะคะนะ สมัยก่อน กระทะเก่าแก่ หอม ไม่ต้องตัดต่อแล้วผัดแบบ พี่เดือนใส่เนื้อไปเลยนะคะ เนื้อที่พี่เดือน ผัดไว้นะคะ อันนี้จานที่สองเนาะ จานที่สองนะคะทุกคน ผัดต่อจน จนเส้นสุกนะคะ ผักสุกใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะใส่ผักต้นพี่เดือนก็ใส่ผักใบขึ้นช่ายไปแล้วนะคะ ก็หอมหอม ก็มาดับให้ดับกลิ่นคาวเนื้อนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เดือน family นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูจัดจานค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนซุกี้เนื้อนะคะ แห้งของพี่เดือนนะคะ family ค่ะ ง่ายๆนะคะทุกคน ฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ